สบายดีสบายดีทันผู้ส้มสบายดีพญายม่ญาสบายดีป้าลุงมาสุขสุคนเด้อล้ะก็สบายดีหมเพื่อนทุกคนเนาะที่กําลังเข้ามาหับส้มส่องซาลาสาสขึ้นใตในม้มนีพี่น้อง้มนีกพบพ่อกับซาลาสาสะขึ้นตใตคือเก่าเด้ออยู่กลางป่ากลางดงพี่พี่น้องมเอนีซาลามาเอาลักหัวพี่น้องซาลาสิภาษพี่น้องเขาไปกปลางป่ากลางดงก่อนพี่น้องเห็นยังแนในยามฝนหนาฝนนี่นะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นฤดูมากไม่ก็กำลังเริ่มซุกพี่น้องสลาวสี่อย่างเขาไปหล่อเบิ่งก่อนว่าซีมียังในสีพ่อบอหรือสีบุพพ่อนะปาไปรุ่นน้ำกันพี่น้องว่าสลาวสี่พบของกินบอหรือว่าในใดปลาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้องตอนนี้ก็กำลังแดดเรยอพี่น้องเป็นประมาณเวลาบ่ายโมงอะไรหรือว่าบ่ายโมงครึ่งอะไรพี่น้องตอนนี้สลาวกันยังอยู่กลางกลางลงอยู่ เขตพวดพี่น้องบ้านกลางหน้าเดียวพี่เดอ้อเหมืองจำพรแขงสวรรค์เขตเดอ้อมาเอาลักหัวพี่น้องเอ้ยสวยโอกาสสิเขาไปหล่อป่าหลอดงกันป่าไปเบิง่งไปชมกันเลยเนาะมาเอาลักหัวพี่น้องสวยโอกาสกินบาักยางเลยเนี่ยซาลาวก็บได้ไปกินอยู่ป่าในี่หลายปีเลยได้พี่น้องมื่อนี้ก็บริได้ตั้งใจมากินหมักยางเลยพี่น้องเอ้ยซาลาวก็มาเอาลักหัวอะไรเยพอดีมาพอ่อป่าหมักยาง มาพอป่ามักยางลิงใหญ่กำลังขึ้นพี่น้องลิงกำลังขึ้นต้นมักยางเนู่โอ้แนมขึ้นไปเห็นเรืองโอ้ยอยู่ฮเดียฮะเดียฮะดีฮเดีโบได้มากินมักยางนี่ตั้งแต่สิไดเลยได้พี่น้องสมัยแต่ข้าวเขาเฮียนหันเคยไปกินอยู่ไปกินกับหมูหลายคนหะเด ืันนี้ก็บริตั้งใจมากินดอกอะไมาพบซื้อนลิงสองตื่นขึ้นเลยลิงสองตีมกำลังขึ้นกกไม้กินบางย่างใกล้ชิเมื่อเลยอะไรพี่น้อง,องแน่มาเพิ่นมาเห็นส่วนกุกบางอย่างก็เลยแหวก,ก่อนอันนี้ยังบูชุกอันนี้อันนี้ยังดิบอยู่น,นี้บางดิบก็อาน,นด้ไหมคะเด็บชุกบูชุกนะออ คือเดียวว่ามักดิบก็กินได้อยากชวนไปต่ออยู่ด้วยพี่น้องนี่ตัวนี้เอามาแต่ในดงถูกตัวนี้เอามาใหม่นี่ยบุปตัดใหม่ชนเขาจำบ่ไอ้ตุ๊กนงก็เป็นหมวยยาง้หมวยยางก่อนไป็เมื่อบานเฮานบุมีเลยเนาะสิบเซาฟีกับบุ้พ่อหมวยยางเื่อหนึ่งได้ขันบุมีคนมาขายเดือนสี่เดือนหาเลยหมวยยางก็เริ่มซุกเลยได้พี่น้องนี่เด้ ตอนนี้สาลาวกะเลาะหาหมักยางอยู่ใกล้ชิเมืออ่อเลยแหละพื้นล้วกกะเต็มเต็มรถเลยแหละอยัางเลาะป่าหาหมักยางอยู่พี่น้องขีดเห็นสมัยตะก,กี้แต่เขาเขาเฮียนไปกินกับมงอยู่แถวบานนองลำจันมวนขักขนาดอันนี้สาลาวโบไดมาบานนองลาจันเด้อพี่น้องเมื่อนี้หันอยู่พี่อยู่เขตทวดเด้อพี่น้องเขตทวดเขตหน้าห้เดียวพี่สาลาวเขาแบบป่าหาลัวหาพื้นหาลักหัว ไในใช้เอิร์ดลิบๆเขามามีอยู่บ่ mm. โอ้มีหั่นโบายกระชิ้เลือกให้เจ้ากินเถอะแล้วกระมันกระชุกแต่หึงเลยเนาะ mm. คือเห็นสมัยตะกี้ใบป่าไปดงมวนคือ,อยังนี่พี่น้องไปกินบางยางไอ้เด้หม่างนี่เหลืองต้องนั่งหน่วยเดียวนึงนีงน่หนต่อยเอาในกันเฮ้ยเอาวไม่เห็นนะต่อยเอาเสียดายมันดี พาบไปถือเช็กำลองเลาะหาหมากยางพี่น้องนี่ดินีดิไงช่องน่วยตั้มๆนี่เออนี่นี่ช่องน่วยช้ำน่วยนะเครือนี่โอ้ยไรน่วยอยู่ đ ด้เฮ้ยสิเช่ามันได้บ่หัดบ่หาไม่มาต่อวเบิ้งได้ยังน่วยช้ำน่วยนี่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 มองนี่ <c oughs> เก็บบางยางก่อนพี่น้อกของบ้านเฮาบ่มี <c oughs> อันนี้ก็มาผสมพ่เอเพิซื้อๆก็เลยได้กินซะในเรื่องเลี้ยงหุยอยู่ลิงตัวบกักใหญ่นึ่ยกำลังเก็บลิงช่องตีน <c oughs> <c oughs> นี่ มาเด้อพี่น้องเดอ้อมากินบังยา่างน้ำชาลาวเดอ้อม,มันนี่อยู่กลางป่ากลางดงอย่เลยใช่ไหมใช้วันกลางกลางนาให้เดียวพี่น้องเขตทวดเดอ้อบุเมนเขตน้องลำจันนะเขตทวดมันนี่เข็ดเห็นสมัยติดเขาเขา,ขาเฮียนธนามวนขนาดเขาป่ากินบงนังย่างบ้านเจ้าร้ายบ้านเผาศพบุมีสิไปทางด้านตะบน หลอกโมลายแต่มันลายชิคุดีเมืนเด้อพี่น้องยังเหมืนเด้อพี่น้องเด้อกินบางอย่างเหมอเด้อพี่น้องกินบางอย่างเด้อพี่ละอยู่แถวบ้านกลางนะให้เดียวพี่น้องเกล็ดพวดเด้อมันนี่เด้อมี่เข็นตะแซ่บอยู่นี่มาต้านรัหัวเลยช่วยอากาศบางอย่างอย่างเมื่อกินอยู่เฮืออันผมหัวกายนี่นี่ ไปเจอหมากตาเชื้อเปนสิวหมากยางระเวนมาเนาะหมากหูเชื้อหมากเพียงเกาะหมากผาซ้ำผาเชิมเออหมาดกมันบางเอาด๊อกอันนี้ก็ไปเราคอยเชีออกไปเผารลกันเออผู มันบ่มีกกไม้ตีน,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 นจักมากอยัง,งพี่น้องอันนี้ชับพันงามแทนนี่เฮ็ดนื่อเหนอยเออเบิ้งเฮ็ดยังเฮ็ดเบื่อเบื้องเฮ็ดเพิอกเอามามเบิ้งโอ้ยเฮ็ดน้ำเพิอกเน่าแล้วพี่น้องเสียดายเด้พอปลาข้าดงยามฝนมีทั้งเฮ็ดทั้งหอนทั้งสารพัด Nhé, nè cốp anh em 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 học đâu nè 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 anh nè buộc nhảy nè cắt nè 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 แ่บหวานชมโอางโอ้คันทีมลงดินเลยมันชมเนาะมันมันติดโลมาเด้อพี่น้องเด้อมากินบังหยางมันสไลา์เด้อมันนี่เด้อนี่ได้บมากเลยๆมีเี้ยังด้วยค่ะนี่เลยอ่าจบงามเลยจบคลิปมาคนนี้ก็จะได้จบคลิปลงเพียงคนนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปกินบังหยางมันนี่พี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมาเด้อพี่บ้านกลางนาให้เดียวเขตทวัดเด้อพี่น้องบบ๊าายยเดี๋ยวไปตามกินอยู่สักคืนบ่